สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณค่ะเป็นเด่นนะคะ บนเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเป็นเด่นบนนะคะแบบ3ตัวนะคะมาได้นะคะทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะคะสถิตินะคะระยะยาวนะคะ สูตรที่1นะคะเดินมาแล้วนะคะ67งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก372เด่น679นะคะ ออก372เข้ามาที่7งวดที่ผ่านมานะคะเขาเด่นที่679นะคะผลรางวัลออกมาที่336นะคะเข้ามาที่6นะคะ สูตรเราจะใช้หลักหมื่น3ครั้งหลักพัน ร้อยบน3ครั้งหน่วยบน3ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก7เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4นะคะเท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่1นะคะ6 7 9มาได้ทั้ง110หน่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2สถิติ67งวดเท่ากันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก372เด่น670ออก372เข้ามานะคะที่7งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่670ผลรางวัลออกมาที่336เข้ามาที่6สูตรเราจะใช้ หลักแสน2ครั้งหลักพัน10บนหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง6ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งและบวกข้างที่2 6บวก7เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่2นะคะมาได้ทั้ง110หน่วยนะคะ014สถิติของเขาเนี่ยเดิน67งวดนะคะถือว่าเดินยาวนะเท่ากันทั้ง2สูตรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไกด์ไลน์นิดนึงนะคะแอดยกตัวอย่างนะมาทั้งหมดนะคะ4งวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ593นะคะในงวดนี้ชนที่3ในกรณีที่ชนตัวเดียวเนี่ยแอดอยากจะให้กันนะคะ กันก็คือเราจะใช้ตัวที่ไม่ชนนะคะมาจับ49 40 69 60แบบนี้นะคะจะไม่ได้จับกับตัวที่ชนด้วยนะคะ4คู่ชุดโต๊ดนะแบบนี้นะคะถ้าชนตัวเดียว ออก593นะคะในงวดนี้เนี่ยเข้ามานะคะตัวชนเสร็จแล้วในกรณีที่ชน2ตัวแบบนี้นะคะไม่จำเป็นต้องมีตัวกันนะคะชนที่5กับ8เราจะได้เป็นเลขเด่นนะคะ ผลรางวัลออกมาที่504นะคะก็เข้ามาที่5นะคะหลักร้อย งวดต่อมานะคะชนที่4ชนตัวเดียวเราต้องมีตัวกันนะคะ30 31 60 61ออก503นะคะก็เข้ามานะคะ ตัวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่1ได้679สูตรที่2ได้670ในงวดนี้ชน2ตัวนะคะ6กับ7นะคะเราก็จะได้เป็นเลขเด่นออกมาที่336นะคะก็เข้ามานะคะที่6หลักหน่วย ในงวดนี้นะคะสูตรที่1ของเรา679สูตรที่2นะคะ014นะคะในงวดนี้เนี่ยตัวเลขไม่ชนกันนะคะไม่ชนเราก็จับคู่นะคะ เป็นชุดโต๊ดนะคะ ก็คือถ้าจะเป็น3ตัวบนเนี่ยก็ต้องหาค่า x นะคะ หาค่า x อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น3ตัวบนนะคะ 3ตัวโต๊ดแบบนี้นะคะ 60x 61x 64x 70x 71x 74x 90x 91x 94x นะคะ9คู่ชุดโต๊ดนะคะในงวดประจำวันที่1 สิงหาคม 2567 นะคะเพื่อนๆนะคะชอบ2ตัวบน3ตัวบนนะคะคู่ชุดโต๊ดไหนนะคะก็เลือก นำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ ลองเอาไปตัดนะคะกับที่เป็น ดับนะคะดับ3ตัวบนที่แอดลงให้นะคะแบ่งข้างนะคะ ในชุดที่เป็นคู่ชุดนี้นะคะมีชุดชนนะคะ ชุดที่แอดเอาไปจับคู่ให้อ่ะที่เป็นคู่ชุดโต๊ดแล้วเอาไปจับชนน่ะ ใน9คู่ชุดนี้นะคะแอดมองดูแล้วนะคะมีตัวที่ไปชนกับ ตัวชน ที่เป็นจับคู่อยู่นะคะจับคู่แบ่งข้างอยู่นะคะเพื่อนๆลองเอาไปคัดดูนะคะว่ามีตัวไหนชนนะคะก็ขอให้สูตรนะคะ ไปตรงกับกองสลากนะคะขอให้สูตรนะคะยังเดินต่อนะคะอย่าเพิ่งหลุดนะคะเพราะว่าเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะคะแอดก็คาดเดานะคะนำเสนอเป็นงวดแรกนะคะ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ